ก็เขาก็บีบนวดคอก็
ไม่มีไม่มีดึงคอแบบ
ก็นวดเส้น
อ่าให้นวดเส้นถูกไหมโอเคค่ะ ปล่อยตามสบายนะคะไม่มีไม่เจ็บนะคะไม่ต้องกลัวกังวลไม่มีอะไรตัวจะ
น้องใหญ่จ้า
คือตรงนี้มันกดอยู่
อาฉี่อยู่นี่จ้ะเร็วยังไม่หมดเลย
กระดูกคอมันกดอยู่ไงมันบีบอย่างเงี้ย
ตั้งใจก่อน เอาเร็วโอ้อย่าอย่าอย่าดูดทีละน้อยอาฉี่ต้องนั่งเลยมามานั่งใกล้น้องใหญ่เร็ว
ถ้าเราไม่แก้ที่กระดูกคอมันก็จะไม่ออก อาการที่สะบักโน้ม
ตั้งใจเลยเร็ว
ตอนนี้ที่สะบักไม่มีอาการนะ
เออกินให้หมด
อืม
ไม่มีนะคะโอเค
ตั้งใจก่อนแม่ใหญ่
ไม่มีอะไรครับปล่อยตามสบายนะคะเดี๋ยวหมอดึงกระดูกคอ
อาฉีสัญญาแม่ใหญ่แล้วนะจำได้ไหมมาเลยมากินก่อน สัญญาว่ากินคุกกี้หมดไปกินนมหมดไง
รู้สึกยังไงตอนนี้มีเจ็บมีอะไรไหมมีตึงรั้งปวดอะไรไหมตอนนี้ที่ดึงอยู่เนี่ย
ดึงลงไป
รู้สึกตึงไปที่ไหน
สังเวียน
อ๋อไปที่จุดนั้นนะปล่อยตอนตอนปล่อยเป็นไง ตอนหายไหม
ไม่ มันเจ็บอยู่แต่ไม่เจ็บมาก
ไม่เจ็บมากตอนดึงเจ็บมากเหรอ
เดี๋ยวค่อยปีนไป
ตอนตอนตอนที่หมอดึงอ่ะเนี่ยตอนดึงตรงนี้ตอนเนี้ย
ไม่เจ็บ
เจ็บมากไหม
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บมากเหรอ
ค่ะ เจ็บลงไป
ก่อน
โอ้
เอาหมดนะโอ้ไม่ใหญ่เลยจ้ะ ตั้งใจก่อนจ้ะ
ดูว่าเจ็บถ้าท่าถ้าท่านี้
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยว
เจ็บไหม
ไม่อยากให้กินคุกกี้
ไม่เจ็บเท่าไหร่
โอเค
อืม
อ่า
หายสะอึกเลย
ต้องเบี่ยงเพราะว่ามันทับด้านนี้
หายสะอึกเลย
มันทับด้านนี้
อ๋อ
นะหายสะอึกเลย
พอมันทับด้านนี้เราต้องเปิดช่องโดยการ
ยัง
เอียงไปตรงข้าม กระดูก
อ๋อ
ช่องช่องเส้นประสาทมัน
อ๋อมันทับนิดนึง
อ่ามันอยู่บีบอยู่อย่างเงี้ยแต่นี้ยามันอาจจะกดอยู่ด้วยไง
ดูดปิ๊บๆไปเลย
ยาก็กดอยู่ทำให้เขาอยู่ได้ซึ่งมันไม่ใช่แก้ต้นเหตุ
หายสะอึก
อันนี้อาจารย์ก็เลยต้องเบี่ยงเพื่อจะเปิดช่องกระดูก
อืม
ป้ามา
พอเปิดปั๊บแล้วเรายืดออกมันก็จะสเปซมันจะกว้างขึ้น
ป้ารอดู
ถูกไหมอันนี้คือหลักของมัน เป็นไงคะปวดไหม ปวดไหม ปวดไหมปวดไหมตรงตรงกระสะบัก
ปวดค่ะ
นะ
ปวดค่ะ
ปล่อย
อืม
ตอนดึงปวดเหรอ
ตอนดึงปวดแต่ตอนปล่อยไม่ปวดเอาปวดอยู่แต่ไม่เยอะ
ตอนดึงกับปวดเหรอ
ค่ะ
โอ้
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเหมือนดึงมันแก้โรคคอกระดูกแต่มันทำให้กล้ามเนื้อเจ็บอะครับอาจารย์
ไม่ไม่ไม่
เนี่ยมันจะออกร้อนอยู่เนี่ย
ไม่ไม่มันมีผลอยู่ตรงนี้แหละ
มันจะออกร้อนแป๊บแป๊บอยู่เนี่ย
ตอนนี้แต่นี้บางจังหวะเนี่ยเดี๋ยวต้องคิดคิดดูว่า ตอนหงายมันต้องมี position อีกนิดนึง คือเราดึงในท่าตรงมันยังมีการกดอาจารย์จะเพิ่มในการ flexion เข้าไป
อืม
flexion เพื่อลดแรงกด
อืม
ถ้าท่านี้ปวดไหม
ปวดอยู่แต่ไม่เยอะค่ะ
อ่ะขอขอขอป้าดูหน่อยมือจับไม่ถนัดแล้ว